สวัสดีครับ ผมชื่อเน็ต สิรภพครับ วันนี้มาแสดงรับบทเป็นไม้ครับผมใช่ที่พาวินมาเที่ยวที่บ้าน
ผมเจมส์ ศุภมงคลครับรับบทเป็นวินครับผมก็อยู่ในเรื่องก็คือเป็นแฟนกับไม้มาประมาณสามปีแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมาบ้านวินเลยเออ
มาบ้านไม้
ก็เอาจริงๆก็วัดสวยมากเพิ่งเคยเห็นวัดแบบที่แบบเป็นสีนี้เนาะเพราะว่าตอนปกติเราก็จะเห็นวัดแบบเป็นสีทองสีอะไรอย่างนี้ก็แปลกตาดีครับผมก็เดี๋ยวซีนต่อไปเราก็จะไปถ่ายที่ไอ้
ตลาดใช่ตื่นเต้นนะเพราะเหมือนกับไม่เคยมาวัดกับตลาดที่จันทบุรี
อ่าใช่ครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปโลต่อต่อไปก่อนเจอกันที่เจอกันที่ไอ้ตลาดใช่ไหม
ครับ
ครับ
อร่อยพี่อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่เคยกิน
ถ้าผมมาจันนี้มากินได้ครับไอติมจรวด
ในในซีรีส์คือบอกว่ามากินบ่อยแล้วแต่ในชีวิตจริงคือเพิ่งมาเคยกินใช่ไหม
ครั้งแรก
แต่เทคแรกอะเกือบบอกแล้ว
ว่า
อร่อยมากกินครั้งแรก
หลุดไงหลุด
อร่อยจนเกือบหลุดเลยนะครับ
ต้องมาลองกินนะทุกคน
พูดถึงความพิเศษของตอนของเรานิดนึงครับ
ก็คือความพิเศษของ อี พี สอง ของเรานะครับก็น่าจะเป็นการที่แบบว่าเราได้ไปในแต่ละโซนเนาะของจันทบุรีที่เจมส์กับเน็ตก็ยังไม่เคยไปใช่ครับก็อยากจะให้ทุกคนที่ยังไม่เคยมาจันทบุรีก็ได้มาเจอสิ่งที่พิเศษไปกับเราด้วย
ใช่ครับ
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ อี พี คำสารภาพผมก็น่าจะเป็นแบบเรื่องราวของไม้แล้วก็วิน
พามาเจอที่บ้าน
ใช่แล้วต้องแบบมาสารภาพ
มาสารภาพก็เลยเป็นตอนคำสารภาพครับผมแล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่นี้ยังมีสินค้าโอท็อปของจันทบุรีด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมทั้ง
มังคุดกวน
อากวนอบน้ำผึ้งแล้วก็มีปูด้วยปูสามรส
เราจะไปดู location สุดท้าย
ก็คือบ้านของไม้ครับผม
ที่เราไปถ่ายกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
นะครับผม
น่ากินมากแต่อันนี้แปลกมากผมไม่เคยเห็นเลยก็คือ
มัสมั่นทุเรียน
มัสมั่นไอตอนแรกกับผมมองตอนยืนเนี่ยมันแบบเป็นเต้าหู้ไข่อะไรแต่ไม่ไม่ใช่ทุเรียนเลยใช่ต้องลอง
ทำไมครับ ชิมอะไรไปแล้วครับ
ชิมไก่ต้มกระวานครับผมอร่อยครับเหมือนไก่ต้มยำอร่อย ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มเนาะ
สามทุ่ม
ประมาณสามทุ่มแล้วแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะตีตั๋วนอนยาวไปกรุงเทพครับผมเพราะพรุ่งนี้เรามีงานกันต่อแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะ
สู้
เต็มที่สู้ครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
อี พี สองคำสารภาพครับ
ครับผมคำสารภาพนะครับผมก็มาดูกันว่าใครจะสารภาพใคร
อ่า
อ่า
แล้วก็ อี พี อื่นๆของทุกคนด้วย
ใช่เพราะว่ามีตั้งหก อี พี แน่แล้วก็มีพี่ maxnat ของเราด้วย
อ่าครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
Good night ครับบ๊ายบาย